สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใส่หมวกแล้วสายรัดหมวกไม่ถึงคางนะครับ เสียงไมค์อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับนะ ไมค์ราคาถูกๆนะครับ ตามสไตล์โปรด NajA
ครับ
วันนี้เรามากันนอกบ้าน
ครับ
ปกติถ่ายเป็นเกมเอาหรือไม่ก็ถ่ายคลิปเฉยๆนี่แหละแถวบ้านแต่ว่าตอนนี้มานอกบ้านแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ บรรยากาศดีนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็น ตำบลน้ำโจ้อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ
ครับ
หมู่บ้านผมเองนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เราไม่มากันสองคน
ใช่แล้วมากัน5 คนนะครับ เอ้ยโต๊ะ
หลอนเลย5 คน
เอ๊ะ
นะครับเขากำลังมานะครับ ตอนนี้
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องรอนะครับว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไร
ครับ ครับ
รายการกูยังไม่ได้คิดชื่อรายการเลยตอนนี้
ครับ
นะครับ เราจะปรึกษากันตอนนี้เลย
Hello bro.
Hello bro oh yeah oh yeah
อ่า yeah yeah
yeah โอ้ยวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ทำนะทำได้ครับ
ท
ทำลูกครับ
ำลาบนะครับนะก็นี่อยู่กับคุณนิวตันนะครับที่เห็นกันในคลิป
อันนี้มัน
Roblox บ่อยๆ
อันนี้มันคืออะไรมาเลย
นะ ปลาปิก้า
อันนี้เรามาลาบปาปริก้านะครับ
ละ วันนี้เรามี เครื่องทำลาบนะครับก็คือนี่ซึ่งลาบวันนี้จะเป็นลาบดิบ อย่าดราม่านะครับ เพราะว่าลาบวันนี้เป็นลาบหมู อย่าไปฟังข่าวเยอะนะครับหูดับมันคือกินเยอะนะครับกินบ่อยๆแต่ว่าครั้งนี้คือกินครั้งเดียวแล้วกูจะไม่กินอีกนะครับคือตอนแรกจะมีคนมาใช่ไหม
ใครมา
โดนมันบิดครับ EQ
อ๋อ
EQ ห้างฉัตรครับจำชื่อมันไว้นะครับ
ไอ้ขีดข้างฉัด
EQ ห้างฉัตรนะครับเป็นชื่ออำเภอนี่เข้ากล้องนี่คือเสานี่กับเสานี่นะครับคือมุมกล้อง
อันนี้ น้องป้อมนะครับน้องป้อมน้องป้อมน้องป้อม
นะ อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นกระปุกอะไรไม่รู้ซึ่งย่าผมเอามาใส่ผงชูรสนะครับนี่ก็คั่วมาสดๆเลยข้าวคั่วนะครับอุ่นๆเลยเนี่ยตอนนี้นะครับ
ลืมเกลือ เดี๋ยวไปเอาที่รถก็ได้
โอเคนี่ที่รส แล้วก็นี่เป็นเลือดหมูใช่ไหมหรือเลือดวัว
ไม่รู้ครับ
อ้าวชิบหายแล้ว ส่วนนี้ก็เนื้อหมูซึ่งวันนี้เราจะมาสับกันทั้งคลิปเลยนะครับลาบดิบภาคเหนือเนี่ย
ครับ
ทำไม่ยาก
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำแป๊บเดียวด้วยนะครับใช้เวลา
24 ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ใช้แรงด้วยนะครับ แม่งหน้าเซ็นเซอร์ใช่ไหมเมื่อกี้
ถอดแมสสิคุณนิวตันใส่ทำไมอ่ะ
สิวขึ้น
นะ
สิวขึ้น
ไม่ล้างมือครับ
ไม่เป็นไรครับสุขาอนามัยไม่มีอยู่จริงนะครับ
โอ้บัดได้แล้ว โอ้อยากล้างมาแล้วเนี่ยคุณนิวตัน
เนี่ยมีแต่น้ำคลองอะไรแถวเนี้ย
เชิญเลย ตอนนี้เวลา
3:30 ครับ
15:30
3:30พอดีนะครับซึ่งทำไมมันมืดใช่ไหมมันหน้าฝน นะครับ คือโอ้
ซอยก่อน
ผมว่าวันนี้กินไม่หมดนะครับแบ่งครึ่งดีกว่า
อย่าครับอย่าครับ
นะครับคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานคือตอนนี้ หลักๆเลยคือชื่อรายการ
ชื่อ
ให้เกียรติหน้าใหม่นะ
ขึ้นบอก เดี๋ยวยังขึ้นบอก
สมานู
โอ้ไหวแล้วครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอนาจารไว้ใส่ถอดกางเกง เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยแล้วกันชื่อรายการเดี๋ยวค่อยไปคิดหลังคลิปแล้วกัน
จะได้
นะครับ
เฮ้ยมีดคมนี่หว่าแต่มันเป็นน้ำแข็ง
มันแข็งนี่หว่า
ครับสับไปครับ สับเที่ยงหั่น
คลิปนี้แม่งทุลักทุเลชิบหายเลย
แข็งกับแข็งเดี๋ยวคนเอาหมูแม่กับเอาแจ้ไว้ก่อน
กับมันบ่บอกนะว่างกับว่าง
ติดเหลืองแน่คลิปนี้
เดี๋ยววะ เนี่ยมันติดเหลือง
เมื่อกี้กูจะฟันคอมไง เมื่อกี้กูจะฟันคอมไม่เห็น ออดแม่งเลยนี่ไง
กด
ร้อนนักตอนนี้มีแต่ทุ่งนานะครับนะ
แม่นละ
แล้วเขาก็จะเหมือนจะเดินมาซึ่งไม่น่ามาตรงนี้นะ
แม่นละ
โอ้โห
เอาละครับดูทุกคนครับวิธีทำลาบนะครับใครอยากรู้ไปดูเอานะครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณมาโปรดใส่ซับภาษาเหนือนะครับให้แปลเป็นภาษาไทย
มันชอบพุ่งไปเหนือกันนะครับ
นะครับ
เพราะว่าเวลาพูดกลางมันจะ
อ่ะ
หยาบหยาบปากหน่อย
เหมือน
ฟังนะ
ขนคิงลุกครับ
มันกระดากปากครับ
คุณนะฟังภาษาเหนือของผมนะหนังว้องภาษาไทยเอ้ยภาษาไทยแปลว่า
นี่ปัดวองครับ
เทเซอร์ โอ้ฮะว่าเสียวขาบัสซัด
อย่าเลื่อย บอกว่าอย่าเลื่อยไง
กูบอกว่าอย่าเลื่อย ถ้าลาบเหนือกับลาบอีสานแตกต่างกัน
ลาบอีสานก็คือมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนหมูสับอ่ะ มันก็คือหมู อันนี้ก็
มันก็หมูสับ
เอ้า
สับเหมือนกัน
เหมือนกัน
อันนี้ก็ซับ
แต่ว่าลาบอีสานเขาจะแบบทำ
เข้มข้น
ไม่ใช่ว่าที่พูดไม่ออกเปรี้ยว
ข้าวรส อ๋อ
เปรี้ยวๆอ่ะ
สีมันจะออกอ่อนๆหน่อยสีมันจะขาวๆหน่อยเนื้อ
กลาง
แต่ว่าลาบเหนือนี่มันจะแบบ
ๆแดงแป๊ก
รสชาติโคตรเข้ม หมูก็จะออกดำๆหน่อย ถ้าลาบคั่วนะแล้วลาบดิบก็แดงนะครับ
กดลง นะ
ผลลง
กดลง
ทดสอบเหรอ
ไม่เป็นไรมีใบไม้บังอยู่
อ่า แต่ถ้ามันลงรักนี่ก็
ก็ควรเอากล้องเข้ามานี่นะครับ คือฝนมันจะเริ่มโปรยปลาย กล้องกูไปแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้พบกับ รายการฮาริสเข้าครัวนะครับ เราจะมานำเสนอนี่ครับ
อย่ามายึดรายการกูแล้ว
นี่คือ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับคุณกาย
ฝนอ้าว ไอ้เหี้ย ที่ว่ากล้องเข้ามาฝนหยุดตก คือพวกเรา
โอ้ ว้าว
คือเรามีอยู่กันอยู่กล้องเดียวนะครับอาจจะไม่ได้เห็นอะไรทั่วขนาดนั้นแต่ว่าพยายามไหม
ใครสับก่อน
ทราบเลยเดี๋ยวข้าพเจ้าเป็นคนปรุงไง
มันจะได้อ่ะ เนี่ย
มาดิโชว์ มันต้อง ก็คือประเด็นพายุจะเข้านะครับ
เออ
ฝนมา เสียงมันมาจากทางนู้นนะ เสียงแบบฝนตกอ่ะ เฮ้ย
ว่าเสียงแต่คงต้องขอร้อง
โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้มันยังไม่มีหมอกเลยเหรอวะ
มันจะหมอกฝน พายุ
หายละ
เป็นยัง
เอาละครับ
พิษปูนหรือพิษปูน
มาแล้ว มาแล้ว
ระทึกแล้วครับ
มาแล้ว ลงแล้ว
ลงระทึกแล้วครับ
พยาน มาหันภูเขาเลย
เนี่ย ฝนบังภูเขาหมดเลย ดูดิ เมื่อกี้ยังเห็นฝนอยู่เลย เอ้ย เมื่อกี้เห็นภูเขาอยู่เลย เฮ้ย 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 โทรศัพท์กูนะ กล้อง เจอ เจอ ไอ้
คุณกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เห็นใจความพยายามของเรา
เออ ดูดิ อ่ะ โอ้โห
กดซับสไครบ์ด้วย
1 minute later.
เป็นคลิปที่ลำบากยากเข็ญมากเลยนะครับทุกคน
ใส่เลือดนะครับ เรามาถึงขั้นตอนการใส่เลือดแล้วครับ
ขั้นตอนการใส่เลือด ต้องใส่ไปอย่างนี้เลยเหรอ คลิปนี้ลำบากสุดแล้ว ไอ้เหี้ย EP แรกไอ้สัส เดี๋ยวใส่เลือด สีมันก็จะแดงนะครับนะ ตัดไปตอนที่ลาบหมูเป็นสีแดงนะครับนะ
วันนี้เรามารายงานสภาพอากาศลำปางอำเภอแม่ทากันนะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสค่อนข้างไปทางร้อนเป็นพิเศษนะครับ
นะครับ นี่คือลาบที่สับเสร็จแล้วใช่ไหม
คุณโปรดครับ น้ำอมฤตครับ น้ำอมฤตนะครับ
เปิดต่อมรับรส
อืม
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ เออ
เพลงอินเสิร์ต 我们一起吃微笑，送你送喵喵喵喵，让你听见笑声声，心中送喵喵喵喵。
เบาเบาเบา
เค็ม
เฮ้ย เฮ้ย แต่เค็มอร่อย เนี่ยครับ ดูนะ เนี่ย ไม่
กำไยกำหลวง
นะ อร่อยแน่ๆ
เข้าเลย เข้าเลย อ๋อ
โอ้โห
เข้ามาได้
อื้อหือ นุ่ม อร่อย นุ่มมากๆ อร่อย นะครับ เป็นคลิปที่ชุลมุนมากนะครับ เพราะฝน สวยๆ เลยนะครับ ดูบรรยากาศ สวยงามมาก ตอนนี้ฝนเบาลงแล้วนะครับ
เอออากาศกำลังเหมาะเลย
ซึ่ง ลาบเนี่ยคือเราบอกว่าคือเอาจริงนะครับ เละจนแบบละลายในปากเลย
แบบไม่ต้องเคี้ยวอะทุกคนเนาะ
เราไม่ต้องเคี้ยว
ตัดคลิปจะมาตัดคลิปมาหาที่ดับแล้วแบบเฮีย
เออก็ลอง
ก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่า นานละ เอาขากล้องมา
ครับ
แต่ฝนตกนะครับ เลยส่วนใหญ่อาจจะถือนะครับ
ลาบนี้นะครับผมถ้ามันมีของครบนี่สุดยอดเลยขนาดไม่มีขนาดของไม่ครบนะสุดยอด
เอาตรงนะ ที่กล้องมันสั่นอะคือเนี่ยคือมัน พื้นมันเหมือนทำบุรีน่ะ
แต่บรินะครับ
นี่คือเศษซากที่เราทำไว้ นะครับ
วันที่ฝนตก
เป็นเรื่อง
สาดลงที่หน้าต่าง
ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับนะสำหรับวันนี้
เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมมีอะไรจะบอกครับ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ยัง
ลืมไป ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใส่หมวก
อ้าว
ไม่ได้ ที่เสียเวลามาดูคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายครับพี่ โอ้เย้ก็ บ้านเขาที่ให้